สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch มาถึง EP ที่ 50 กว่าๆแล้ว 50 กว่าเกมแล้วนะฮะอ่ะเอาว่า ไปรับชมกันครับ และแล้วก็มาถึงเกมนี้นะฮะ Hob the Definitive Edition นะครับ เกมนี้ เป็นเกมอะไร เข้าไปดูในตัวเกม เปิดเกมเข้ามาก็จะมี ให้เราได้เลือกนะฮะ เมนู นะครับ ก็จะมีหัวข้อขึ้นมา Continue Load New Game Option Art นะครับ เรามาดูที่ Art กันก่อนนะครับ Art นี่ก็คือว่าเราจะต้องปลดล็อกสะสมภาพใช่ไหม แกลเลอรี่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราเปิดมายังไม่ได้ เล่นไปถึงนิดเดียวเอง ก็ยังไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปปลดล็อกกันนะครับ ตาม สถานที่ต่างๆนะครับ มาเข้ามาดูที่ Option กันบ้าง Option ก็จะมี ให้เข้าไปได้ดูว่า เราจะปรับ ปุ่มบังคับตรงไหนนะฮะก็จะมี บอกอธิบายนะฮะว่าตรงนี้เป็นโล่ ตรงนี้เป็นวิ่ง นี่เป็นโล่ นี่เป็นวิ่ง อะไรอย่างนี้ ฟันกระโดด นะฮะ ก็เป็น control เกมเข้ามาดูที่เกมนะฮะ ก็จะมีให้เราได้ปรับความยากนะครับ ก็จะมี แบบ ไอคอนนะครับ พลังและหัวใจ นะครับ มุมกล้องอะไรประมาณนี้นะฮะ หลายๆอย่างให้เราได้เลือกนะครับ แล้วก็วิดีโอนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับแสงสว่างนะครับ ว่าจะเอาประมาณไหนนะฮะ ซาว ก็ให้เราได้ปรับว่าเราจะเปิด music อย่างไร ดังแค่ไหน ซาวดังแค่ไหนนะฮะ สามารถเลื่อนได้นะครับ ปรับได้นะครับ ผมก็ปรับให้สุดไปเลยนะฮะ เครดิตก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้พัฒนาเกมนะครับ และผู้ ผลิต ผู้ขายคนทุกอย่างนะฮะที่ทำงานในเกมนี้นะอ่ะเอาว่าเราไปที่ดูที่ ถ้าเข้ามาที่ New Game ก็จะเริ่มเกมใหม่เลยนะฮะ โหลดก็จะมีเกมที่เราเซฟเอาไว้ จะมี 4 สล็อตให้เซฟนะฮะ นะครับอ่ะมา Continue ต่อเลยนะฮะ เกมนี้เราก็จะได้รับบทเป็นเจ้าหนุ่ม สวม ชุดสีแดงนะฮะคุมมีหมวกคลุมหัวแล้วก็มี ผ้า นะครับ แล้วก็เราจะมีมีดาบ นะ ไว้ฟัน ต้นไม้ฟันต้นไม้ หญ้ามันรกแล้วก็เลยต้องฟันต้นไม้ นะฮะและอีกข้างหนึ่งนะครับแขนเขาก็จะเป็นแขนกลนะฮะซึ่งแขนเขาจะ โดนต้นไม้พิษนะครับ แล้วก็เพื่อนเขาที่เป็นโกเลมนะ ได้เสียสละแขนข้างหนึ่งให้กับ เรานะฮะ ซึ่งเขาจะมีแขนคนละข้างที่สามารถช่วยกันเปิด ประตู ได้นะครับ นี่โกเลมก็จะนอนอยู่ตรงนี้ นะ นอนพักอยู่ตรงนี้ แขนของเราก็สามารถชาร์จชก ได้เหมือนกันพลังก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ พลังสีฟ้าขีดสีฟ้านะครับก็จะมา เกมนี้ก็จะ เป็นเกมให้เราสำรวจโลกนะครับไม่เชิงเป็น Open World นะก็จะ แมปก็ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะ จะเป็นเกี่ยวกับพวก เครื่องจักรกลนะครับมาอยู่บนโลกนี้นะครับเราก็ต้องสำรวจว่าเอ๊ะ เครื่องจักรกลนี้มันมาอยู่ที่โลกนี้ได้ไงชั้นใต้ดินนี่ ลงไปนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ แล้วเข้าไปครับ เราสามารถ เปลี่ยนชุดได้ทั้งหมด4ชุดใช่ไหมตอนนี้ผมยังมีอยู่แค่ชุดเดียวนะครับ ซึ่งยังไม่มีนะฮะ ยังต้องปลดล็อกตรงนี้จะกด Y เข้าไปดูกันว่า เราสามารถ ซื้อท่าได้นะครับ ท่าฟัน คอมโบนะครับ นี่จะมีท่าขายอันนี้จะเป็น20 60 40 10นะฮะ นี่จะเป็นเกี่ยวกับโล่นะครับเราจะซื้อไหม ถ้าซื้อแล้วจะกดตรงนี้นะครับ เราจะมีช่องอีกเยอะเลยนะฮะท่าให้เราได้ปลดล็อกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องใต้ดินฐานทัพของเรานะมาดูตรงนี้สิมันคืออะไร ตรงนี้ก็คือเราสามารถเอาดาบของเรามาอัพตรงนี้ได้นะครับ มันไม่มีเชื้อเพลิงแล้วใช่ไหมไม่มี อุปกรณ์ที่ต้องอัพแล้วนะครับ ปุ่ม B ก็จะเป็นกระโดด Y เป็นฟัน A กิ้ง Z R นะครับจะเป็นวิ่งเร็ว นะครับ L เป็นอะไร L ไม่มี R Z R ไม่มี ยังไม่มีโล่ใช่ไหมเรายังไม่ได้ใช้โล่นะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กดมาที่ปุ่มบวกก็จะมี เมนูเหมือนเดิม ปุ่มลบก็จะเป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆในเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เราจะต้องอัพ ใช่ไหม อาวุธใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่จะค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อะไร ความทรงจำเหรอ Memory อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ภาพนะครับ เราจะเข้าไปดูได้นะฮะกด X ไปปุ๊บเราจะรู้ว่า ตรงนี้มันอยู่ที่ไหนนะฮะอยู่แผนที่ตรงไหนนะครับ จะเป็น Memory ใช่ไหมตัวเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น ability นะครับ นี่ก็จะเป็น map ability อยู่ตรงนี้ inventory ตรงนี้นะครับ มีให้เราได้ปลดล็อกอีกเยอะเลยนะครับ แผนที่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะผมว่าเดี๋ยวเราจะลอง นี่ เดินลงมาซึ่งแขนเขาก็จะสามารถใช้ปีนนะครับใช้ชกเปิดเพื่อเปิดทางนะครับ ต่างๆไว้ต่อสู้กับศัตรูนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูดิ นี่ กด X ชาร์จแล้วก็ชก ลงไปแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอะ่ะกด Y มีมังกรด้วยเหรอมังกรขายาวเหมือนยีราฟเลย อันนี้ก็เราก็จะสะสม เหรียญตัวนี้นะครับเพื่อไปปลด skill ต่างๆนะครับ ฟันต้นไม้ฟันอะไรได้ ฟันตัวนี้ได้ไหม อ๋อฟันได้อย่าไปฟันเขา เขาไม่ทำร้ายเราใช่ไหม ก็ไม่ใช่ศัตรูเราก็อย่าไปฟันเขา เราจะ หาทาง เข้าไปได้ทางไหนเนี่ย มุมกล้องเขาจะล็อกไว้นะฮะเกมนี้ ทางนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหม เข้าไม่ได้ทางนี้ ทางนี้มีทางไปหรือเปล่า ดูดิ ดูให้ดีๆ เอาให้ชัวร์ กระโดดขึ้นไม่ได้ นี่ไง ชก ชาร์จ แล้วก็ชก ทะลุมาเลย ศัตรูก็จะมีเยอะแยะเลยนะฮะ พวกเหล่า ศัตรูที่มันร้ายกาจ จะถึงจะมีการเซฟอัตโนมัตินะ นี่เราสามารถปีนขึ้นมาได้ เราจะวนกลับไปที่เดิม ได้เรื่อยๆนะครับ ที่เรายังไม่ได้ทำการ ปลดล็อก เฮ้ย ตรงนี้เราจะเข้าไปนะ ถ้าเข้าไปปุ๊บ จะเป็นพิษนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เซฟ นี่ศัตรูมาแล้ว เราเข้าไปฟันศัตรูให้ดูก่อน สู้กับมัน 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 แตกไปเลย เฮ้ย มันนอนหลับอยู่ เฮ้ย ฟัน ฟัน ใครอยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ย มันมีตัวอะไรอยู่ข้างบน เฮ้ย ตัวใหญ่ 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 ฟันตัวใหญ่ ฟันตัวใหญ่ไปก่อน โอ้โห อย่าให้มันฟัน โอเค นี่หัวใจนะครับ เก็บได้ แล้วสัตว์ตัวเล็กนี่ทำไงอะ ฟันได้เหรอ ฟันได้ด้วย ไปฟันเขาทำไมอะ ตายเลย อุ้ย สู้ไม่ได้ ติดพิษ ก็จะเป็นเกมแนวผจญภัยสำรวจโลกนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ลอง หามาดูเกมนี้เขาลดราคาบ่อยนะ กระโดดเข้าไปไม่ได้ ชกได้ไหม ทางนี้ไปไม่ได้ ต้องมาทางนี้ อ้อมมาใช่ไหม ไปไม่ได้เหมือนกัน ทำไงถึงจะเข้าได้อะ เข้าไม่ได้อย่างนี้ แล้วก็ต้องกระโดดขึ้นไปปีนไปหาที่ปีนไปนะอ่ะ เกมนี้ใครอยากเล่นก็ลองหาซื้อมาเล่นดูนะครับ จะลดราคาบ่อยมากเกมนี้ถูกๆเลยนะครับ ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ใช้แขน เพื่อ ปลดล็อก เหรียญเก็บมา แขนยังทำอะไรได้อีกหลายอย่างฮะ กระโดด เฮ้ย จะกระโดดลงไปไหน กระโดด กระโดดได้ไหม อึ๊บ อ้าวล่วงเลย ห้ามไปเหรอทางนั้นอะ ไปทางไหนได้อะ อึ๊บ ตาย ยังไปไม่ได้ เราต้องหาทางไปให้ได้นะครับ อ่ะ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ลองหามาเล่นดูนะครับ Hob เกมนี้ มีการแก้ปริศนา ในตัวเกมด้วยนะครับ มีแก้ puzzle ต่างๆ เกมนี้ภาพสวยนะ ผมว่านะ ภาพสวยเลยทีเดียว ตอนแรกผมซื้อมาแล้วยังไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะ ซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เล่น ก็เลย ลองมาจับดู เฮ้ย เกมนี้มัน สนุกดี ถ้าเราตายแล้วเราก็จะมาโผล่ตรงแท่นที่เรามัน save ไว้ให้อัตโนมัตินะครับ เกมนี้ save ต่อเนื่องอัตโนมัติเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะ ตายแล้วไปเกิดที่ไกลๆหน่อยนะครับ เราจะไปทางไหนต่อเนี่ย กระโดดขึ้น กระโดดปีน กระโดดเกาะ นี่ไง ทางนี้ กระโดดได้ไหม ถ้าสูงไปก็จะกระโดดไม่ได้นะครับ เครื่องจักรพวกนี้มันอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย แล้วมีชั้นใต้ดินอีก ฟัน ตัดไปทำไมเนี่ย ตัวเขาไม่ได้ทำอะไรให้เราไปฟันเขาทำไม เกมนี้ก็ได้รับคะแนนโหวตที่ดีจากชาวต่างชาตินะครับ เกมนี้ อ่ะ ถ้าใครชื่นชอบนะก็ลองหามาเล่นดูนะครับบน Nintendo eShop นะครับ โซน US นี่จะลดบ่อยมากนะครับ ถ้าใครคิดว่าโซนไหนถูกกว่าก็บินไปโซนนั้นนะครับ ลองหาซื้อมาเล่นดูได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าทุกคนชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปเล่นเกมนี้ให้สนุกก่อนนะครับ ถ้าใครมีแล้วก็ แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมนะ ต้องเตือนหลายๆครั้ง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ